ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Automotive Pro Pedia ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆ ยานยนต์แห่งอนาคต และเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถยนต์ ที่น่าจับตามองที่สุดของ โตโยต้า นั่นคือ Toyota Citicar รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ขนาดเล็กอัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนโฉมการขับขี่ในเมืองไป ตลอดกาลรถรุ่นนี้เป็นตัวแทนของวิสัยทัศน์ใหม่ของ โตโยต้าที่มุ่งสู่ความยั่งยืน การเชื่อมต่ออัจฉริยะ และความสะดวกสบายสูงสุด ในชีวิตประจำวัน Toyota Citicar สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถเล็กทั่วไป แต่มันคือการแสดงออกถึงความตั้งใจของ โตโยต้าที่จะพิสูจน์ว่า รถเล็กก็สามารถล้ำสมัยมีสไตล์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ในเวลาเดียวกัน การออกแบบภายนอกมาพร้อมแนวคิด Urban Harmony ที่เน้นความเรียบง่ายแต่งดงามในเชิงอากาศพลศาสตร์ พร้อมเทคโนโลยีใหม่ ที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดทุกส่วน ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบ พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูมีเอกลักษณ์เส้นสายตัวถังเรียบลื่น และหลังคาสองโทนให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมาะกับผู้ใช้รุ่นใหม่ที่ต้องการ ความแตกต่าง ใต้ฝากระโปรง Toyota Citicar สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด จาก Toyota ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่แบบ Solid State ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล้ำยุคที่ชาร์จไฟได้รวดเร็วปลอดภัย และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเดิม โตโยต้าระบุว่ารถรุ่นนี้สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และสามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ สิบห้า นาทีถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถยนต์ขนาดเล็กในเมือง แม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่สมรรถนะของรถคันนี้กลับน่าประทับใจอย่างยิ่งมอเตอร์ไฟฟ้ามอบแรงบิดทันใจทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวและสนุกสนานระบบกันสะเทือนและโครงสร้างตัวถังถูกปรับให้เบาแต่มั่นคง พร้อมระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ที่ช่วยประหยัดพลังงานและชะลอรถได้อย่างนุ่มนวลโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสาร โดยปรับปรุงฉนวนเสียงและลดการสั่นสะเทือน เพื่อให้ผู้ขับรู้สึกสบายในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Citicar สองพันยี่สิบหก ออกแบบอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีอนาคตแผงคอนโซลดูสะอาดตามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบลอยตัวที่เชื่อมต่อกับจอแสดงผลดิจิทัล ด้านหน้าระบบภายในทำงานด้วย เอ ไอ Smart Connect ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับปรับตั้งค่าความเย็นท่านั่งหรือเส้นทางประจำวันให้โดย อัตโนมัติผู้ขับยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้แบบธรรมชาติ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่มีปุ่มสัมผัสในตัวใช้งานง่าย ทั้งระบบเสียงโทรศัพท์ และโหมดการขับขี่เบาะนั่งใช้วัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง และหนังสังเคราะห์จากพืชเพิ่มทั้งความสบาย และความยั่งยืนแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่พื้นที่ภายในกลับกว้างขวางด้วยพื้นห้องโดยสารแบบเรียบและเบาะหลังเลื่อนปรับได้รองรับผู้โดยสารได้ถึง สี่ คนอย่างสะดวกสบาย ด้านความปลอดภัย Toyota CityCar สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดห้า รุ่นใหม่ล่าสุด ที่รวมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Trace Assist ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานรวมถึงระบบจอดอัตโนมัติ ในพื้นที่แคบกล้องมุมมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมภาพจากมุมสูง ช่วยให้ผู้ขับเห็นรอบตัวได้อย่างชัดเจน และยังมีระบบ เอ ไอ Predictive Safety ที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ล่วงหน้า และเตือนผู้ขับหากมีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ ในส่วนของการเชื่อมต่อรถรุ่นนี้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ Over the Air ได้อย่างต่อเนื่องเหมือนสมาร์ทโฟนทำให้ Toyota สามารถ